ไม่จะตัดผมฟรีกูกูจะเข้าป่านะเว้ยเดี๋ยวอ่ะ
มันจะเข้าป่า
เดี๋ยวขึ้นเดินอากาศ
มันเหรอ เฮ้ยอยากไปว่ะ อยากไปอยู่นะ อ่าวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ลองลอง sample วันแรกนะครับ ฝึกตัดนะครับ ฝึกตัด หมิงบาเบอร์ ดูหน้าตาคุณได้ขี้เหร่เนาะพี่เนาะ เป็นไงลดความจำพี่ดีป่ะ ไม่ไม่ต้องเรื่องมากเลยรอบนี้ใช่ไหม รีบอ่ะ นี่มา ผู้มังกะ
มา
ไปค่ะ
ไปว่า下雨的时候，
อืม
下雨不好穿。
说啥？
等你要下一波，可出去了，
ตรงรถ อืม
可豁出去了。
ออกสื่อชัด
哈，哥，哥不得要被赔你，把这好爱呗，我火挖出去了，你们闹。
<laughs> เฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอด ไงพี่เดี๋ยวนะ รู้วิธีการตัดแล้วไง แต่ก่อนเนี่ยต้องไปเสียเวลาใช้หวีใช้อะไรโอ้ยเสียเวลามาก
จัดชุดใหม่มาเหรอ
อืมจัดจัดชุดใหม่ อ๋อเมื่อกี้ผมไม่ได้เรียกนี่นี่นี่ไม่เข้ามาเลยนะยาว
กูนึกว่ายังไม่อยู่อ่ะ
นึกว่าไปทำงานที่แม่เหาะ
เฮ้ยกูมาอยู่
ไปอยู่พม่าว่ะโอ้โหไปเที่ยวป่าเป็นกี่เดือนแล้วน่ะเกือบเดือนแล้วน่ะ
เดือนเดือน เดือนนึง <laughs> ทำไมอ่ะ กูบอกไอ้คนอย่างกูอ่ะ
แบ่งแบ่งแบ่งได้เท่าไหร่วะ
เจ็ดพันมั้ง
คนล้านนะ
ฮะ
คนล้านนะ
เออต่อคนอ่ะสองคน
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองหมื่นเอ็ดภายในไม่ถึงเดือน
เดือนหนึ่งไม่ถึง
โอ้สุดยอดอะ
ไปได้เจ็ดวันได้คนละสี่พันเก้าไง
โอ้โห
แต่ช่วงหลังแมวมันเยอะเกิน มันเที่ยวยากก็เลยไม่ค่อยได้
แมว
ตอนแรกไปก็ได้ไปได้
แมวไปเนี่ยเอาอะไรไปลูกซองอ่ะ
ไปกันเยอะอะแมวอ่ะโอ้โหมันไม่ไล่กันแบบ อืม เที่ยวยากไงฝนก็ตก ถ้าฝนไม่ตกมันสบายเลย ไปได้เจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งได้คนละสี่พันเก้า ตกไปคนละเจ็ดร้อยกว่าบาท
อืมคุ้มอยู่เหรอ
แต่ว่าช่วงหลังไม่ก็ได้ไงก็ เกือบเดือนยังไม่ถึงเดือนเลย ก็คนละประมาณเจ็ดพันกว่าเจ็ดพัน
สามคน
อืม กูไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรหรอกส่วนมากก็อยู่ใน ขอฟัง
อืม เป็นพ่อครัวหัวปลาเนาะ
พอมากลับมาก็มีมีอะไรมีข้าวให้ได้กินพอกัน
อืม
มีกับข้าวทำกับข้าวไว้อะ นานๆแล้ว ไปมั่งเออไปเที่ยว
แล้วไปเมื่อไหร่วะ
ตอนแรกว่าจะไปวันนี้ไงฝนเยอะเกินอ่ะไม่อยากไปฝนเยอะไม่ไหวหนาวไม่ไหวอ่ะ หนึ่ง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 ก็หนึ่งก็อีกก็หนึ่งก็ต้อง
อืม
เที่ยวยาก ไม่ได้ตัดผมฟรีให้กูตัดทรงอะไรให้กูวะ ไม่ใช่ว่าออกออกจากบ้านหน้าบ้านตรงนี้ไม่ได้ด้วยฮะ
มันจะทรงอะไรแล้วแต่ท่านอะคนหน้าตาดีเนาะเอาทรงแบบ เป็นบักยังหล่อเนาะใช่ป่ะ ได้พี่ยาวกับศิรุ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้นะ คุ้มจริงๆนะวันนี้นะ ปกตินี่เราเราต้องไปเสียตังค์นะเสียตังค์จ้างเขานะ นี่ไม่ต้อง พี่เอาเก้าอี้มานั่งไงพี่ เก้าอี้อ่ะ
เออ เออ มึงจะบอกพ่อเราหัวก็ผู้ช่วยเหรอ เออ เฮ้ยบ้านก็ บ้านเจ้าฟ้าไง ประชาคมบ้านรักไทยเนี่ยเหรอ ได้เหรอ อ๋อเออ อ๋อเออ ไอ้ที่บ้านนักอุ้ยก็ผู้ช่วยแหละ ข้างข้างล่างบ้านกูอะ เออ กูตัดผมอยู่เนี่ยมาหากูดิ ไอ้สัส ร้านพี่หมิงอ่ะในตลาดเนี่ย อืม เออเออ
ถ้าเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กมากๆ แล้วเขาตัวใหญ่เหลือเกิน ทุกการกระทำของเขามันส่งผลกับเรามากๆเหลือเกินอะถอด
I love you. You are my life. You are my world. True love. True love. Fake love. I love you. You are my life.
What do you do for a living?
Um,
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราได้ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องออกมาสวย อย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน บอกแล้วมาเจอมาเจอก็เจอเจอกันเนี่ยไม่ค่อยไหวเลย
เออ ปีปีนี้มึงเอาฟืนไหนวะ
ยังเลยว่ะใจเย็นก่อน
ยังไม่ถึงเวลาเนาะ
จริงๆอย่าเอาช่วงนี้แต่มันใช่อ่ะ
อืม
过来อีกหน่อยก็那个倒霉落上啊
แต่เอาฟืนใช้ก็ไม่ว่าหรอกพี่เอา
เอาช่วงนี้
ขอให้เห็นอยู่ตัดอยู่ก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่ามัน ไม้มันโตขึ้นทุกปีไงเออไม้พวกนี้มันไม่ใช่ไม้เศรษฐกิจ มีรถ รถเครื่องมา
ถ้าตัดไปแล้วก็บอกเราไปตัดพร้อมด้วยกันก็ได้หรอกผมก็มีแล้วเครื่องผมก็มีอันหนึ่งแล้วเนาะ
อืม เครื่องกูยังไม่เคยเอากลับเลยน่ะที่สวนน่ะ แน่นอนนะ
ตัวไหน
สวนกระบวนน่ะ
ตัวไหน
เมื่อหลัง สวนฝั่ง เป็นป่าราบแล้ว ลงทุนไปไม่ใช่น้อย
กี่บาท
หมื่นไป
กี่บาท
หมื่นไปนะ
ไม่เยอะด้วย
รถตรงนี้จากการเป็นไปแหลมหรือว่าไง
ใช่ครับแหลมเลย
ไปแหลมนะ ดีนี่ไม่กินผมอ่ะ
คุณผู้ชมคะคนไทยส่วนใหญ่รู้จักแสนวีนะคะจากนิยายเจ้าหญิงแสนวีค่ะเมืองนี้เหมือนกับเป็นเมืองในนิยายแล้วก็ตำนานปรัมปราเมืองจริงๆนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้วค่ะนครแสนวีแห่งรัฐฉาน
พี่เอากินข้าวยังครับเนี่ย
รอแล้ว
ประเทศเมียนมาเมืองแห่ง
แล้ว
แต่เขาชอบไม่กินหรอก็ไม่รู้
ประวัติศาสตร์ของชาวไทยใหญ่และชาวไทยค่ะ
กินเหล้ายัง
ในร่องรอยทางประวัติศาสตร์
กินเหล้าไปสองแก้วสามแก้วมันก็ไม่กินข้าวไม่ไหว
อ๋อโอ้ยไม่ไหวหรอก
ฮะ
อืมไม่ได้เจอแล้วเขาลุงล่ามันนานแล้วเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวกูถอดผ้าอีกเพราะว่าไม่ต้องไปกินเหล้าแล้ว
แต่เรานี่ ไม่ไม่ได้เลิกธรรมดาเลิกจนอันนี้แหละ เข้าเส้นเลือดแหละ ด้วยความกลัวนะเราขอลุงล่านะ
แรงจริงๆอะ
สุดยอดอะ ของเขาดีจริงอะนะ
เอาซะกูถอดผ้าถอดถอดอะไรไม่รู้เรื่องเลยมา
อ่า เอาซะเอาซะกูเป็นบ้าเลยอะ
อาลูโกนโคกินกินเมาไปเลยร้องไห้เลยแล้วเมาร้องไห้กับอาลูโกด้วยสอน
เอาจริงๆนะถ้าถ้ากินแล้วร้องไห้เนี่ยมันเป็นนิสัยนะเว้ย
เออ
แต่ก่อนเราก็เคยเป็นนะ
มันรู้สึกว่าสบายใจขึ้นแล้วอะไรไม่ได้เลย
เวลากินแล้วก็เออ เวลาเวลาใครเข้ามาพูดแนวซึ้งๆหน่อยเอาแล้วต่อมน้ำตาแตกแม่ง
เมื่อวานก็กินร้องไห้ออกมาลูโกนกินเราล่าแล้ว
เมื่อวานนะ กินบ้านไหน
เออ ไปกินที่บ้านลุล่าแล้วก็แล้วก็กลับไป
อะลูกก็
เออ
เหรอ
กับจุดกว้างอะไรก็แยกไปแล้วว่ากินกิน ดูเกือบจะเถียงกันแล้วว่าไอ้ลูล่าไล่พวกเขาเขาก็ถือว่าก้าวนั้นน้องฉิวแล้วแล้วออกมาไปกินที่บ้านลูก้าอีกกินกินจนลูก้ามาส่งมันวันนี้ เดินเดินไปบ้านตอน ข้างหลังบ้านเราเชียเนี่ย苦了克了那种ร้องไห้ไปด้วย
อะไรจะมาส่งท่า
ไอ้ลูก้ามาส่งอ่ะ
อืม
เดินเดิน
อ๋อ ตอนตอนมืดแล้วนะ
โอ้ยใช่
โง่ขี่รถไปฝั่งนู้นโง่เจออยู่ลุงกล้าเดินมาทำไมฝั่งนี้วะโง่ยังงงอยู่ อ๋อ
ก็สอนลูกลูกกินแล้วเมาจะร้องไห้วะนะ
อ๋อ บอกแล้วแล้วเขาลุงล่าไม่ธรรมดานะ คือของเขาดีจริงอ่ะ มีอยู่สองอย่างอ่ะกินแล้วก็ซึ้งไงซึ้งแล้วร้องไห้ไงอย่างนึงกินแล้วบ้าแม่งนะ
พอพอข้ามรถเช้ามาก็ข้ามเสร็จแล้วก็กิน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 กูก็กลับบ้านแล้วกูไปหลับเมื่อไหร่กูยังไม่รู้เลยนะแม่ ยิ่งกูกลับบ้านไปเนี่ยกูไปหลับเมื่อไหร่วะพอกูตื่นมาเอ๊ะทำไมกูนอนอยู่ที่บ้านวะ
นี่ก็ไม่ได้ไม่ได้กินไอ้เหล้าเขาลุงล่านานแล้วเนี่ยเนาะ
เออ เดี๋ยวนู้นว่า เดี๋ยวสั่งแล้วผมก็เอาไปเออรอบสองรอบไป มา มาเลยก็ตัวที่ไหนจ้าช่วยดูว่า อ่ะก้อยไม่มือไม่ผมมาว่านั่นได้เลยก็ใส่จะเสือ几个个几球干了干了个家，说是个，啊，那个干干了苦了一个的，干了几句噻。
อ๋อ ลุงล่าไล่กลับเลยฮะ
啊，ล่าสุดการที่อยู่ตัวอะไรวะที่จ่อวะที่ก็สวนเอาฟ้าไปเขียนน้อยตักน้องสิจ้ายังไงก็อะไรไม่น้องจ้าที่ไงวะ ตลกดีรู้ละเลย ก็ลึกเต็มหมดว่าว่าพิษกันเลยตัวก็กินกินเราแค่พิษกันเนี่ย
ลุงลั่นนี่รู้สึกว่าจะเป็นกรรมการตลอดคนตัดสินนะตลอดเลยทุกงานเลยอ่ะ
เกือบทุกงานเลย
เออจริง
ตลกจะไปเลย ก็ตื่นมาประมาณทุ่มกว่ามั้ง อะไรวะหน่อยบ้าน กูไปหามันรู้มันก็นอนอยู่ว่าแป๊บนึงได้ยินเสียงว่าตื่นมาอีกเว้ยจิกเกอร์ มันเมื่อเปลี่ยนกับว่าจิกเกอร์ก็นอนไปเลยเนาะก็ต้นรับลำหูเออ
ๆแล้วสรุปใครส่งกลับเดินกลับเอง
ใช่
เนี่ย
เดินกลับไปเออ
เนาะ
กูกลับไปกูต้องกลับไปจะไม่ได้ถึงไปหลับเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้ไง
ของเขาจริงๆนะ
กูไปหัวแล้วกูไปนอนเมื่อไหร่ไม่รู้นะแล้วกูตื่นขึ้นมาเนี่ยมันทำอะไรมันนอนมา ก็ไม่ได้คุยอะไรจะไปช่วยเชียร์มันซะหรอกพี่สุดท้าย กาผมก็ อืม ตลกไม่ไหวเลย
โอ้รอบนี้เอ๊ะตังนี้แบ่งกันยังน่ะ
อะไร
ก็แบ่งสิ้นปีใช่เหรอ
ตังอะไร
ตังเที่ยวป่านอ่ะ
แต่แล้ว รอบต่อรอบ
อ๋อรอบต่อรอบก็ดีนะ แต่ถ้าหมุงกัวไปกับแกสองคนนี่ก็คือแบ่งรายปีแหละ
เออ
เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะทั้งคู่นะ
โอ้ยไปนู่นก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกอันนี้
แต่ไม่แต่หนีไปด้วยเนี่ยมันต้องแบ่งกับเพราะว่า หนีก็ต้องใช้จ่ายใช่ป่ะ
ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอก
เนาะ
กูว่าโอ้โหเก็บไว้ก่อนแล้วใช้ใจเย็นก็ได้วะเอ๊ะ เนี่ยมันจะซื้ออะไรนี่หน่อยมา ได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วพวกมันได้สองรอบแล้วก็พวกมันก็ เอาผมก็เอาไปก็ไปแบ่งให้ หมีตัวละหมีหนึ่งตัวได้คนละสามพัน หมูได้คนละ พันเก้าแหละสี่พันเก้าอาทิตย์หนึ่ง
ดีหมียังไม่ได้ขายไม่ใช่เหรอ
ที่มียิงแตกไปเลย
ฮะ
ยิงแตก
ยิงแตก แต่ละ
แพงอ่ะดีมีใส่ยิงแตกเลยอ่ะ ไอ้มุงก็ มาได้นิ้วนิ้วเตี้ยใจอ่ะมาได้些几只是我拿口袋个掏头啊装口袋子放不起飞蛾子一会过子扭点自己在干皮，ตลกไปผมว่า
ก็ไอพี่จงก็เคยเคยสมัยตอนเด็กน่ะถ้าก็ถ้า
แบ่งก็แบ่งมาเลย
อันนั้นนี่คือมันเอาเถาวัลย์ไปมัดขามันนะ พี่จงอ่ะแต่ก่อนอ่ะ
เขาว่าหาอะไรเอาสายปืนอ่ะ
มันดีเลยนะ แล้ว
สายปืนกับเถาวัลย์ด้วยสายปืนนี่ก็
อ๋อ
ชับเตอร์ได้เนี่ยนะปังเลย
เออโอเค
นะช่างนะช่างเตอร์ก็จ้าจื้อ
เออเออหนีเลย
เออวางลงไปแป๊บนึงไฟมันจะปลุกเนี่ยไฟเผาจุดจุดเชียว
ไปเลยเว้ย
Oh my god. Don't even go there. Don't go there. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Don't go there.
啊，这个会和个是刚才过好就可能。
ในที่นี้แปลตรงตัวไม่ได้แน่นอน ไม่ได้แปลว่าห้ามไปที่นั่นใช่ไหมเอ๊ะแต่ดูจากว่าฉันเนี่ย
如果如果的买米买红河，
อ่านหนังสือสามเล่มนี้ของครูพี่แอนเรียบร้อยจ้ะรวมศัพท์สำนวนวลีที่แปลตรงตัวไม่ได้ฝรั่งใช้บ่อย
你分得经过不跑，两个回去。啊，坏了天时就是早起来不要很过去，
หาอ่านในตำราเรียนทั่วไปไม่ได้ที่สำคัญค่ะสามคูปองนี้คืนเงินได้ทันทีเลยนะเพราะว่าเราสามารถนำใบกำกับภาษี
刚刚在那过那个过来又回来是吧？<laughs> 再不会技术来，有点小偷技术。
อะไรมันเยอะ
ไปขอคืนได้เลยค่ะ
เยอะเหมือนสวนสัตว์เลยว่าฝั่งนู้นอ่ะ
สงกรานต์
嗯，
โอ
ช้อปดีมีคืนด้วยโควต้าจะหมดแล้ว
้
ใครสนใจรีบพิมพ์สนใจไว้เลยด่วนๆค่ะสามเล่มแค่หกร้อยเก้าสิบบาทตอนนี้ได้เงินคืนด้วยนะ
那是在ว่าบนที่หาเจอแล้วนะ มีแต่น้อย เนี่ยคนเยอะ
เอาละเอาละ
อยากไปเที่ยวดูเนาะ
Don't go there แปลว่า อย่า อย่าพูดถึงเรื่องนั้น ฉันไม่อยากไป Oh my gosh Don't go there อย่าพูดถึงเรื่องนั้นไม่ได้แปลว่าอย่าไปที่นั่น เห็นไหมคะมีศัพท์สำนวนวลีประโยคเยอะแยะมากมายที่ฝรั่งชอบใช้ แปลตรงๆมีงงแน่นอนที่สำคัญ ไม่มีสอนในตำราเรียนค่ะ
ของของป้านี่มีตามสั่งขายไหม
So have you been hanging out with your ex-boyfriend?
อาหารตามสั่งอ่ะ
Huh?
ผัดกะเพราทำเป็นหรือเปล่า
Oh my.
มีมีผัดอะไรบ้าง
โน่นลุงอ่ะเอาไอ้กรรไกรตัดหัว อันใหม่นะ มันไปตัดกระดาษเล่นอ่ะเรียบร้อยเลย เตือนใหม่ละโอ้สามชุดแล้วเนี่ย เด็กคนนั้นเนี่ย ตกใจโทรศัพท์แม่ง
มีค่ะ เออแต่ ว่า
มีอาหารตามสั่งไหม ผัดกะเพราเธอมีบอก ร้านร้านแถวนี้มีไหม
อ๋ออยู่ตรงไหนอยู่อยู่ข้างบนเหรอ อ๋อ
เอาไม่สั่งใส่กล่อง ครับผัดกะเพราไข่ดาวเอาเผ็ดๆหน่อยประมาณ
อ๋อเอา
น้ำลูกน้อง
สี่สี่
สี่กล่อง
สี่กล่องห้าหกกล่อง หกกล่องกะเพราใส่ไข่ดาว
ครับเอาใส่แพ็คเลยด้วย
พิเศษเนี่ยพิเศษเลยนะ
เออหมูหมูหมูสับนั่นแหละ
อ่าหมูสับหมูสับ
ใส่ใส่ไข่ดาวใส่
เดี๋ยว พอจะประชันในเมืองได้ยัง ฮะ นะพี่เอา พอจะประชันในเมืองได้ยัง มันก็ดูดีนะ โอ้เสียรุ่นเรานี่เจอของใหม่ล้วนๆเลยวันนี้ดิบๆเลยอะ
เปิดประเดิมคนแรก
เออประเดิมคนแรกเลย
เพลงแล้วพี่อะ
นะบนดอยเอาใจลูกค้ามีที่เล่นโทรศัพท์ได้เล่นโทรศัพท์ได้นะ ว่าเอาไงนะกันกันแล้วก็ หนวดเนี่ยเอาไง
เนี่ย
เฉพาะคนนี้นะ
ใช่กันที่มันลายเล็กๆนี่ออกนะอันนี้นี่เบอร์ สามได้อยู่ไหม
ได้ได้ มีหมด
ลูกพี่นี่ คนที่สองชื่ออะไรนะพี่อาฟา
อืม
คุยกันน้อง คุยกันน้อง ดีอยู่เนี่ย เรียนทำงานด้วย ใช่ไหม
อืม โตแล้ววัง ว่างก็ก่อสร้างด้วย
อ๋อไอ้เอาว่างเหรอ ที่อยู่กรุงเทพนะ
ใช่
อ๋อน้องอาวังนิกกี้เฟซบุ๊ก
ใช่ใช่
เจ๋งอยู่นะคนนั้น
ก่อสร้างไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วทำไปด้วยแล้วก็เวลาหยุดก็ไปก่อสร้างทำงาน
เออ
ขายไม่งั้นก็ไปขายเสื้อผ้า
ขยัน